ข่าวด่วนเลยครับมาดึกหน่อยครับมาดึกหน่อย อี พี นี้นะครับพี่ครับ อีดำนะครับส่งสารไปหาอีบานบอกว่านะครับนะหนูรวมยอดแล้วนะครับได้ได้ประมาณสองแสน ไม่ถึงเก้าแสนนะครับ เอฟ ซี ครับ อียานออกมาพูดเองนะครับ เอฟ ซี ครับนะน้องยาน อียานนี่หาส้นตีนให้กับอีดำอีกแล้ว เดี๋ยวมึงรอดูเดี๋ยวมึงโดนจระเข้เปิดอีกเนี่ยมึงท้าทายแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยมึงหาเรื่องแทนที่มึงจะสงบปากสงบคำ ออกมาท้าทายเขา รอดูได้เลยนะ รอดูความชิบหายทุกท่านผมพูดกันนี้แหละ นะครับรอดูความชิบหายของอีดำได้เลย อ่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังใครเข้ามาเข้าใจ ว่าที่ที่ผมพูดเป็นเพียงแค่นิทาน กดไลค์มามาดึกมาดึกหน่อยสิครับนะ อีอีบานบอกว่า อีดำนะบอกว่าไม่ถึงสองแสนเอ้ยไม่ถึงเก้าแสน นะ ไม่ถึงเก้าแสนอีดำเป็นคนพูดนะอีดำเป็นคนบอกบอกอีบานนะอีบานอำอ้างในในคลิปเมื่อกี้นี้ที่เขาได้เข้าไปฟังอยู่ มันบอกว่าเงินเนี่ยนะครับ ไม่ถึง ไม่ถึงเก้าแสนหนูรวมแล้วได้ประมาณสองแสน นะครับ รวมแล้วถึงสองแสนกูจะบอกมึงให้นะอีดำอีเนรคุณอีมิจฉาอีมิจฉาชีพอีดำนี่คือมิตรเลยนะผมบอกไว้ให้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆนะ และผมเชื่อสิ่งที่ร้อยเอ็ดพูดในทางเรื่องนี้ผมเชื่อที่จระเข้โพสต์ นะครับแค่นาฬิกากระเป๋าล่อไปกี่แสนแล้ว ฮะ แล้วมึงหลอกให้เขาซื้อที่อีกล่ะเท่าไหร่แล้ว ฮะแล้วเงินที่ไปกินนะที่เขาให้มึงมาเท่าไหร่แล้ว เก้าแสนผมเชื่อครับ อีดำมึงจะมาแถสองแสนอะไร ฮะ นะครับมึงจะมาแถสองแสนอะไร กูถามหน่อยค่าส่วนหวายที่เขาช่วยมึงเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่ นะครับ อีดำบอกอีบานว่าสาวพี่พี่อ่าสาวผมแดงเนี่ย ให้เงินช่วยเรื่องค่าส่วนหวาย นะครับ แล้วเงินอย่างอื่นอีล่ะจิปาถะเดี๋ยวมึงคอยดูพวกมึงโดนแหก เนี่ยผมบอกเลยว่าเนี่ย หาเรื่องนะครับ <coughs> ให้จระเข้แหกให้ไม้ชาละวันแหกอีกแล้ว อย่าลืมนะ ไม้ชาละวันเขามีหลักฐานเต็มเต็มคาราเบลเลย นะครับ เขามีหลักฐานเต็มคาราเบลเลยกูจะบอกพวกมึงไว้ให้ แล้วการที่ดำออกมาแถว่าไม่ถึงเก้าแสนเนี่ยแค่สองแสนเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงรู้เรื่อง นะ เดี๋ยวมึงรู้เรื่อง นะครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ ดำนะครับออกมาโต้ผ่านอีบานนะครับทำไมมึงไม่ขึ้นไลฟ์สดล่ะ ชี้แจงความจริงสิไม่กล้าพูด เพราะอีดำมันโกหกอีบานไง ใช่ปะ อีดำเนี่ยมันโกหกอีบานไง อีบานมันจะไปรู้สี่รู้รู้สี่รู้ห้าอะไร ไม่รู้เรื่องอีนี่ก็มโนหักไปบิดบิดไปเรื่อยปกป้องลูก เดี๋ยวโดนตบด้วยหลักฐานบอกไว้ให้นิ่งๆเงียบๆไปไม่ชอบ นะ ค่าไปพักผ่อนค่าไปเที่ยวเนี่ยตอนที่เขาพาไปทะเลหมดเท่าไหร่แล้วอ่ะ หนึ่งนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้นะ นาฬิกา เนี่ยตั้มๆเลยนะ ผมตีให้เลยก็เป็นแสนแล้วนาฬิกาเลยเนี้ย หนึ่งนะ สอง กระเป๋าเนี่ยไปขายได้ก็หลายหมื่นแล้วอ่ะ นะครับกระเป๋าเนี่ยนะ สาม มึงให้เขาไปร่วมจ่ายค่าส่วนหวายให้มึงเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นแสนแล้วอ่ะผมตีราคาให้เป็นแสนนะ นะ สี่ นะครับ ไปเที่ยวไปกินกันเท่าไหร่ ที่เขาจ่ายให้ และไม่รวมเงินที่เขาให้มึง ให้มึงกินเปล่าอีกนะเงินที่เขาให้มึงกินเปล่าอีกเท่าไหร่ นี่ยังไม่รวมนะ อีดำ อีเนรคุณ มึงพูดความจริงเลยสิแน่จริงมึงพูดเองสิไม่ใช่ปล่อยให้อียานมาบิดหอย เบี้ยวอยู่อย่างนั้นแหละ นะอีเวน แน่จริงมึงเอาพูดเองสิไม่ใช่ไปยืมปากอีบานพูดเอามาพูดสินะครับ สาวผมแดงจะตบเลือกฐานเอา ตอนนี้ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้วครับไฟเขียวให้อีบานเล่น นะครับ สาวผมแดงแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้ผมเชื่อนะสิ่งที่ร้อยเอ็ดได้คุยกับสาวผมแดงผมเชื่อเรื่องจริงเก้าแสนนะหมดจริง ผมเชื่อนะ นะครับไม่ใช่ผมไม่เชื่อผมเชื่อ นะครับ คนยังสาวผมแดงอะเป คนนะดูดิไม่ใช่ญาติพี่น้องมีใครมั่งให้กระเป๋าหลุย แล้วก็นาฬิกา อ้าวคิดสิทุกท่านคิดสิ ไม่ใช่ญาติพี่น้องกันเนี่ยใครใครก็จะมาให้ อ่ะผมถามหน่อย นะจริงไหมอ่ะ คนน่ะ นะ ถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องใครจะมาให้ครับ นาฬิกาเรือนหลายแสน กระเป๋าอีก และเงินอีก นะครับถ้าไม่รวยจริงให้ไม่ได้นะ นะครับถ้าไม่รวยจริงให้ไม่ได้นะ นะครับผมฝากไว้ให้ด้วยนะ <coughs> ฝากไว้คิดนะ อีดำมีปากมึงออกมามึงออกมา ออกมาโต้สิ อย่าสงบปากสงบคำให้คนอื่นโต้ให้ดิ คนอื่นโต้ให้มันก็บิดไง อีบานมันก็จะอีดำมันก็จะให้ข้อมูลอีบานแบบมั่วๆไงอีดำอีดาอีบานก็จะไปรู้เรื่องเหี้ยเลยอ่ะ อีนี่ก็บิดไปเรื่อยเปื่อยมันจะไปรู้อะไรสิผมถามหน่อย ฮะ มันจะไปรู้สี่รู้แปดอะไร ฮะผมถามหน่อยมันจะไปรู้สี่รู้แปดอะไรผมถามหน่อย ฮะ เออ ฝากไว้คิดด้วยนะครับนะ ไม่ใช่มานั่งมโนกัน เยอะครับผมเชื่อว่าเยอะ เป็นล้านด้วยซ้ำผมเชื่อเป็นล้าน เรื่องซื้อของก็เหมือนกัน เขาก็ช่วยซื้อของกี่แสนแล้วมันก็เป็นการช่วยปะล่ะ ก็เขาบอกว่าหมดเงินกับอีดำไปตั้งเก้าแสนก็จริงปะล่ะซื้อของมันก็หมดเงินปะล่ะ ซื้อของซื้อผ้านั่นน่ะ ผมถามมาจริงปะล่ะ ฮะ โธ่ รอดูครับ จระเข้แหกแน่ นี่แค่แหกนาฬิกากับกระเป๋ามานี่ก็ล่อไปครึ่งล้านแล้วนะ นะ แล้วอย่างอื่นอีกล่ะ ผมถามหน่อย เยอะงานนี้เยอะอีดำมาเยอะบรรลัยเลยทีเนี้ยผมบอกเลยว่าบรรลัย จบไม่สวยงานเนี้ย เอาผมดิ อีดำนี่คือมิจฉาชีพนะครับในนิทานเรื่องนี้ครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานนะครับ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมติครับใครเข้ามาพิมพ์ชื่อบุคคลที่สาม ก็ผมไม่รับผิดชอบนะทีครับเพราะว่าผมเล่านิทาน นิทานไม่มีอยู่จริง นิทานเรื่องนี้สอนไว้ว่าอย่าไปเนรคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อย่าไปเนรคุณเขานะครับ